ว่าเพ,พลนแลนสไลซ์สักระสุไม่ละลายไว้กว่าเดิมชาวสวรรค์ชาวนาชาวไรบอกใช้แล้วถูกใจดอกคนใหญ่เลือกเกินพี่น้องไท wow ยช่วยกันใช้อิมซีพี่น้องไทยช่วยกันใช้เอ็มซีผลผลิตมากมีแถมปลอดไทยเลือกเกินสวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนรักนัการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3 l เกลือเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนนะครับอะมิโนโลและเวอร์แพนไคโตสารโอลิโกแซคคายใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรซึ่งขนาดนี้เกษตรกรทั่วไทยหัวใจเต้นพองไปด้วยความสุขของการเกษตรครับ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่หกครับบ้านอ่างเอ็ดตำบลตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเจ้าของสวนแห่งนี้ครับเขาได้ดูแลสวนแห่งนี้นะครับซึ่งมีทุเรียนหมอนทอง350ต้นและอายุ6-7ปีเขาบอกว่า ใช้คู่หูปราจย์มาตั้งแต่ทุเรียนอายุ3ปีแล้วโอ้โหเขาบอกว่ามีความสุขมากเลยเพราะเขาเคยใช้กับสวนที่มีความสําเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับความสุขจากการใช้กัสวนอื่นๆมาใช้กับสวนนี้แล้วยิ่งสุกหนักเข้าไปเขาบอกว่าหลับหูหลับตาใช้ก็ง่ายสะดวกแล้วก็สบายเหลือเกินนะครับเรียกว่าใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจพอได้มาเนี่ยนะครับดอกออกเต็มต้นเลยและที่สําคัญครับแต่ละปีละปีเพิ่มเติมขึ้นมาปีที่1ที่2ที่3ก็มีผลผลิตเพิ่มเติมมาปีนี้ เขาบอกว่าใช้สูตรใหม่กะเอาไว้3 0ถึง50ตันเป็นอย่างน้อยๆเป็นอย่างไรมาพบกับเจ้าของสวนและความคิดความอ่านในการใช้สาเกลือวัวแพนนวัตกรรมใหม่ครับสวัสดีครับครับเรียนชื่อเรียนเสียงให้ทราบด้วยครับอ๋อครับผมอํานาจดียมฤทธิ์ครับหรือชื่อเล่นก็คือโกหมาจันบุรีฮะโอ้โหครับนั่นผมขอเรียกเนี่ว่าโกหมาครับได้ครับพี่โกหมาครับเป็นอย่างไรครับในการที่เรามาดูแลผู้เรียนนีครับมันเกิดจากอะไร ถึงมาเจอกับคู่หูมหัจจรรย์ครับก็เคยใช้จากแปลงอื่นนะฮะมันมันมีปัญหาอยู่มันใส่ปุ๋ยเคมีมากไม่ได้ช่วงหนาฝนอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยเอามาฉีดเกิดการให้มันรัดอะ่ะฉีดแล้วไม่ได้ผลดีไงพอมาทําแปลงนี้ก็เลยเอามาลองดูมันก็ได้ผลอย่างที่เห็นนี่แหละก็จะามาใช้นะั่นได้แรงจากใครหรือว่ามีใครมาแนะนําหรือว่าเราค้นหาด้วยตัวเองอย่างไรช่วงแรกที่เคยใช้ก็คือหาข้อมูลมาเองว่าจะใช้พวกนี้แหละแต่ว่าจะเอาของตัวไหนบริษัทไหนแล้วก็สรุปว่าเรามาเจอตัวเนี้ยใช้ยาวมาเลย นี่ก็ถือว่าใช้มากี่ปีแล้วครับน่าจะห้ปีได้แล้วมั้งทุเรียนตอนที่เราเอามาใช้นัดที่นี่สภาพแวดล้อมมันเป็นยังไงครับมันก็ปกติอนะแต่ทีนี้เราใช้ตัวนี้แล้วเราสะดวกอะไม่วุ่นวายมันใช้น้อยตัวลงเขาว่าน้อยตัวลงนิ ใช้อะไรบ้างครับเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนก็ทั่วไปเนาะฮอร์โมนปุ๋ยเกล็ดอะไรพวกนี้ปุ๋ยน้ําแล้วก็พอหลังๆก็มาเหลือตัวนี้คู่เดียวสิ่งที่เราเพิ่มเติมจากที่เราทําสวนเดิมแล้วพอเรามาใช้คู่หูตอนนั้นนะครับมันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันแตกต่างยังไงที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากปกติครับคือความแตกต่างเนี่ยมันมันมันก็เหมือนเหมือนเดิมมานะแต่ทีนี้ว่ามันง่ายขึ้นไงเราไม่ต้องไปเที่ยวงวดนี้ งวดหน้าเราจะฉีดอะไรเราจะต้องไปหาอะไรมาเติมอีกตอนนี้เราก็ตื่นมาแล้วก็หยิบไอดีมาเลยใช้ได้เลยออ๋นี่หมายถึงว่าเริ่มใช้ไอ้สูตรนวัตรกรรมใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผมใช้หลายเดือนแล้วนะช่วงทำใบก็ใช้น่าจะทันอยู่แต่มันยังเป็นสูตร,ตรน้ำเนาะ เป็นไคตัวซานสูตรน้ำถูก<ช>ไหมใช่ใช่ก็หมายความว่าใช้มาประมาณเดือนมิถุนาแล้วสิช่วงทําใบใช่ไหมครับน่าจะใช่แหละโอ้ก็นี่ก็สะสมมาตั้งแต่มิถุนาหกเจ็นี่เรายืนอยู่ที่นี่นะครับขนาดนี้ประมาณเกือบปลายเดือนมกราคมแล้วก็จะเห็นว่าขนาดนี้สิ่งที่เราเห็นชัดเจนที่สุดคืออะไรครับหลังจากใช้ตัวนี้ก็ปีนี้มันต้องให้ภาพฟ้องนะเพราะว่าทุกอย่างมันดีขอภาพฟ้องนี่คือฟ้องเรื่องไหนบ้างครับทุกอย่างเลยปีนี้ใบดีผลผลิตดีก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเขาว่าผลผลิตดีเพิ่งบอกสิครับเขาบอกแค่ใบดี ต้องดอกดีก่อนสิครับใช่ก็น่นแลดอกเลยแหละคือคือ,คอที่มาของผลผลิตไงอ๋อใช่ไหมถ้าเห็นดอกอย่างนี้เรานับได้ว่าจะต้องมีผลผลิตที่ดีอ่าใช่ข้อหนึ่งแต่<อ>ว่าจะติดหรือไม่ติดอีกอีกเรื่องหนึ่งใช่แต่ทีนี้พระเอิญเนี่ยเราใช้เนี่ยแล้วก็ไม่รู้มันใช่หรือเปล่าอ่ะมันติดดีด้วยดังนั้นก็มีความรู้สึกว่าสูตรนวัตกรรมใหม่นี่ถูกไหมครับที่มาช่วยทําให้ดอกดีใบดีถูกไหมครับ,ชใ,บ,รบใช่แล้ววิธีการใช้ของเราในสูตรใหม่เป็นอย่างไรบ้างครับถ้าใบเนี่ยผมก็ฉีดตามรอบเลยถ่า มีโรคมาแรงผมก็ใส่ไปด้วยสมมติว่าสิบวันเราจะฉีดถ้ามันมีโรคอะไรเงี้ยเราก็เติมไปด้วยถ้ามันทีนักเราก็อาจจะเว้นใช่ไหมถ้ามันมีโรคเร็วเงี้ยเราเราเราฉีดทีนักเราก็เว้นถ้าเราเห็นว่ามันห่างแล้วเราก็เติมไปเรื่อยๆ10สิบวันสิบห้าวันนะอะไรผมก็ฉีดประมาณเนี้ย <c oughs> แต่ถ้าช่วงดอกผมจะฉีดทีหน่อย พราะบางทีดอกมันจะมา5วัน7วันเนี่ยช่วงดอกช่วงลูกคือพริกลูกเนี่ยผมฉีดทีนิดนึงตอนขนาดนี้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นดอกอยู่ใช่ไหมครับตอนนี้ลูกแล้วนี่เป็นลูกแล้วนะฮะแต่มันเป็นดอกเลยเหมือนเป็นดอกเลยนะฮะบางส่วนเขาเรียกเขาเรียกว่าจะไข่นกกระทามั้งโหไม่มือโอ้ช่วงนี้หไม่มือไข่นกกระทาแล้วนะครับก็ถือว่านี่ก็ถือเป็นที่พอใจไหมครับพอใจพอใจมากด้วย พอใจมากแล้วผมถามเรื่องความพอใจตั้งแต่เริ่มใช้มาครั้งเมื่อ3ปีที่แล้วตอนนั้นในสามอยต้นเนี่ยครับมันออกมาเป็นถ้าคิดไปจำนวนตันเท่าไหร่ครับตอนนั้น่ะมันเมื่อปีแรกๆก,ก็ยังไม่ได้เยอะปีที่สผมได้ประมาณ4ตันปีที่4ที่ใช้คู่หูนะได้4ตันอพอปีถัดมาแล้วครับพอเข้ามาปีที่5ผมได้ไป20่ตัน22ตัน22ตัน แล้วปีถัดมาแห้วครับพอปีถัดมาปีที่แล้วคืออากาศไม่ได้หรือว่าผมทาพลาดก็ไม่รู้ว่ามันเหลือ12ตันเราจะไปโทษที่เราทําพลาดนี่คือพลาดเรื่องไหนครับมันจังหวะขึ้นน้ําจังหวะอะไรเงี้ยผมทําดอกไม่ออกปีที่แล้วอ่ะแต่ปีนั้นเขาเป็นกันเนยอะนะแล้วดันมาเป็นรวมเราด้วยเราก็ไปติดหนึ่งในนั้นใช่ซึ่งเราก็มาค้นคว้าว่าเราเป็นพลาดเรื่องน้าหรือเปล่าถูกไหมครับใช่ใช่จังหวะขึ้นน้ําจังหวะขึ้นน้าด้วยแล้วก็จังหวะสภาพอากาศด้วยใช่มันก็เกี่ยวข้องหรือเปล่าก็ถือว่าเป็นข้อยกเว้นไปเพราะว่าเราาค้้นนหต ต่อที่ถูกต้องไม่ได้แต่เราบำรุงดูแลเต็มที่แล้วใช่ใช่มันถึงมาปีนี้เราถึงข้อแก้ไขจากปีแต่ปีที่แล้วทุกอย่างก็ดีนะใบดีจนทุกคนเขายังแซวอ,อ่ะใบดีมากต้นงามมากแต่ไม่ได้ลูกมันไม่ออกดอกนี่ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่จริงถูกไหมครับจริงๆว่าพี่น้องนั้นได้รับทราบข้อมูลว่านี่คือโกหมาบอกความรู้สึกแล้วก็สภาพอากาศพร้อมทั้งเรื่องระบบน้ําด้วยเราก็อาจจะโทษตัวเองในเรื่องของการดูแลไม่พอเพียงก็ได้ถูกไหมครับองค์ประกอบ3 4องค์องประกอบรวมกันปีนี้ เห็นอย่างนี้ขนาดนี้แล้วนะครับเป็นลูกเป็นผลแล้วเฮียหมาครับปีนี้เราคาดการความสําเร็จของเรากี่ตันปีนี้มันน่าจะไม่ต่ำม,มาสามสิบตันนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงเท่าไหร่เอาขีดจุดท้ายให้ผมฟังหน่อยอก็ลึกๆก็กาไวห้าสิบตันนะนะไม่รู้ไปถึงหรือเปล่าสามร้อยห้าสิบต้นพูดคล้ายๆกับว่าจะไปถึงหรือเปล่า <c oughs> แต่ในความมั่นใจในน้ําเสียงนะครับมีความหนักแน่นอยู่ โกมาบอก30-50ตันไปให้ถึงนั่นคือความพยายามถูกไหมครับใช่ใชแต่ความพยายามนี้ไม่ใช่ไวว่าพยายามแค่นั้นนะครับแต่ลงมือทําช่วยบอกหน่อยนะครับโกหมาครับคู่มหัศจรรย์นวัตกรรมใหม่นี่มันมีความพิเศษหรือว่ามีคุณภาพอย่างไรช่วยบอกพี่น้องประชาชนด้วยครับมันก็น่าจะง่ายกว่าตัวอื่นนะนะเท่าที่ผมใช้อะ่ะเพราะว่า ผมฉีดทุกช่วงตั้งแต่ทําดอกอะ่ะฉีดท้องกิ่งฉีดบํารุงดอกมาทุกระยะจนขึ้นลูกอะ่ะตอบสนองดีนะในความคิดผมอะ่ะมันก็ให้ผลตอบรับมาอย่างที่เห็นเนี่ยเรื่องต้นทุนเนี่ยในการทําการ,กรเกษตรโดยเฉพาะทุเรียนเนี่ยหลายที่หลายแห่งเขาบอกว่า <c oughs> เรื่องต้นทุนมันสูงทั้งเรื่องของอาหารพืชเรื่องของสารที่จะมากําจัดศัตรูพืชด้วยถูกไหมครับตลอดจนเรื่องของสิ่งที่ต้องมาป้องกันในการดูแลรักษาต้นเนี่ยถ้าเอาเฉพาะเรื่องอาหารพืชเนี่ยที่เป็นคู่หูเนี่ยโกหมามองว่า คู่หูมหัศจรรย์นวัตกรรมใหม่เนี่ยมันช่วยได้อย่างไรครับมันต้นทุนสูงข้อแรกคือสะดวกข้อสองก็คือว่ามันน่าจะต้นทุนต่ำนะเพราะเราใช้แค่ชุดเดียวใช้อย่างเดียวไม่ต้องไปหาตัวอื่นมาผสมเนาะแล้วก็ถ้าใช้ตัวอื่นอ่ะมันไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันไหมหลายๆอย่างหลายๆบริษัทอ่ะมันเหมือนเราก็ต้องศึกษาไปเรื่อยแต่ใช้หลายๆตัวเนาะไอ้นี้พอเราใช้แล้วคือมันจบเนาะพวกนี้หันมาก็หยิบคู่เดิมมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะ นั่นคือความในใจนะครับแล้วที่สําคัญครับก็มาครับเรามักจะเกิดขึ้นก็คือว่าเกษตรกร,ะกรจะมีคนเข้ามาสวนเขาเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็จะนําผลิตภัณฑ์นะครับซึ่ง ก็จะบอกว่ามันคล้ายกันของเขาก็ดีกว่าเรียกกันว,ว่ามีของเรียนแบบเกิดขึ้นในฐานะของโกหมาได้ดูแลมาหลายส่วนมากเลยโกหมาจะบอกพี่น้องไงครับเรื่องของเรียนแบบของที่เข้ามาและทําให้พี่น้องประชาชนนะครับถดถอยทางด้านการเกษตรคือต้นทุนก็หมดถูกไหมครับกำลังใจก็หมดเพราะของเรียนแบบมันทาร้ายต้นพันธุ์ของเขาต้นพืชของเขากหมาช่วยบอกหน่อยนะครับอันนี้ผมว่ามันไม่น่าก,กลัวนะผลิตภัณฑ์พวกนี้ เพราะว่าคนสวนนะแต่แต่ละคนน่ะนะ่ายจะใช้แต่ละอย่างอ่ะต้องมีข้อมูลอย่างน้อยๆก็ต้องเพื่อนใช้มาญาติใช้มาลูกหลานใช้มาถึงจะมาใช้ต่อไอ้ผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างเนาะเพราะว่าอยู่ๆจะไปเอามาทดลองเองอ่ะก็คงไม่มีใครใช้อ่ะเนาะความมั่นใจถ้าผิดพลาดไปแล้วปีนึงอ่ะมันเสียหายเยอะไม่น่ากลัวเนาะของปลอมมันคงไม่มีใครไปไปโดนนาะ งไงก็ต้องมีคนแนะนำมาก่อนเห็นผลก่อนผมคิดว่านะก็หมายความว่าต้องมีคนการันตีให้กับเราใช่ว่าขอนี้ดีจริงใชโดยที่เราเขาใช้แล้วเราไปดูเขาแล้วเขาใช้ด cin ีจริงไม่ก็หมายความว่าดังนั้นเรื่องนี้ก็ถือว่าปลอดภัย จากความคิดของเกษตรกรไทยในเรื่องของเรียนแบบทุกอย่างถ้าไม่มีคุณค่าในตัวมันครับเราเอานํามาใช้อย่างไรมันก็ไม่เกิดผลแต่คุณค่าเหล่านั้นครับมันได้รับการ,การการันตีจากเจ้าของสวนหลายส่วนนี่คือความสุขของพี่น้องเกษตรกรและความยั่งยืนวันนี้มิตรเกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอ,ขอบคุณโกมาเป็นอย่างสูงนครับที่ให้ภาวะของความคิดนักการเกษตรว่าเมื่อใช้สะดวกสบายใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจ และก็ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้างอันนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจของนักการเกษตรที่ยั่งยืนวันนี้เราก็ขอเสนอความยั่งยืนของการเกษตรสวนของโกมาในวันนี้ครับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าจะไปดูว่าความยั่งยืนนั้นอยู่กับใครบ้างวันนี้เราทั้งสองลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสมกล้า,าพันสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจลดต้นทุนเพิ่มผลผล,ผลิตไม่มีสารพิษตกค้างเย้